ปรากฏต่อสาธารณชนให้ได้ตระหนักในคุณค่า และนี่คือที่มาแห่ง รางวัลเพื่อคนไทยและสังคมไทย องค์กรเหล่านี้ บุคคลเหล่านี้ รักษาชาติโดยการปฏิบัติด้วยมโนกรรม กายกรรม และวจีกรรม รับใช้มวลชนและแผ่นดินด้วยคุณธรรมและความรับผิดชอบ ด้วยจิตสาธารณะสูงส่ง เสียสละ และวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ความสามารถ สามัคคี และซื่อสัตย์ คือคุณสมบัติที่โดดเด่นขององค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น เป็นทรัพยากรทรงคุณค่าของราชอาณาจักรไทย ทุนของแผ่นดินที่ได้หล่อเลี้ยงให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ความมั่งคั่งแก่ผู้อาศัย ย่อมมีวันหมดไป จึงต้องใช้อย่างระมัดระวัง และสร้างเสริมทุนนั้นขึ้นมาใหม่ ก็มิต่างจากทุนชาติในตัวบุคคลที่มีคุณค่า คุณธรรมที่ได้ปกป้องรักษา สร้างชาติสร้างแผ่นดิน ก็มีวันที่จะผ่านพ้นไปหมดสิ้นไป หากแต่ประเทศชาติจะไม่สิ้นคนดี ผู้นำองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นรุ่นใหม่ จะเป็นทุนชาติที่เข้มแข็ง ต้นทุนสังคมที่สูงยิ่ง ที่จะนำพาประเทศชาติให้มีความรุ่งเรือง ร่มเย็น สงบสุข ยืนหยัดในสังคมโลก ภายใต้ความเป็นไทย ได้อย่างมั่นคงตลอดไป
กาด มดก็ล่อนออกมา ครับและนี่คือวิดีทัศน์นะครับเรื่องชุมชนเข้มแข็งราชอาณาจักรไทยแข็งแรงนะครับจบแล้วครับสำหรับวิดีทัศน์ในวันนี้นะครับ